สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภคลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็น ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว ข้ามคลิปนี้ไปไม่เหมาะกับพวกคุณนะคะ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกันบอกกันทุกคลิปเนาะนะคะ ดูเป็นแค่ guideline ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ดูเป็นแค่นิทานเท่านั้นนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก แต่ว่าอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น เพราะอาจจะเป็นเรื่องของคุณหรือไม่ใช่เรื่องของคุณตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ อยากดูดวงส่วนตัวเป็นเรื่องราวของคุณคำถามของคุณแอดไลน์มานะคะ ดูดวงส่วนตัวได้เป็นคำถามของคุณโดยตรง แล้วก็ใครที่อยากเรียนอ่านไพ่ก็แอดไลน์มาได้เช่นกันนะอ่ะมาเริ่มกันเลยเรื่องราวอยู่ประจำวันที่หนึ่งถึงไม่ใช่ค่ะ วันที่สิบหกถึงสามสิบเมษายนเนาะพูดผิดตลอดเลย ขอดูหน่อยค่ะ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมามีคนเก่าของใครคนใดคนหนึ่งกลับเข้ามา มาเริ่มต้นมาทำให้ทุกอย่างมันดูเอ่อเกิดปัญหานะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยก็ได้นะคะคนอายุน้อยที่ยังรักอิสระอยู่ หรือว่าถึงแม้อายุเยอะเขาก็ยังเป็นคนที่แบบ ทำอะไรเออชอบเที่ยวชอบกินทำนิสัยเหมือนเด็กอะค่ะนะคะปัญหามันเลยเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีการกลับมาของคนเก่าๆนะคะหรือความสัมพันธ์ของพวกคุณมันวนกลับไปในในเรื่องเก่าๆนะอาจจะห่างหายกันไปแล้วความรู้สึกนะคิดไปถึงอดีตนะแต่นะมีสามดาบเกิดขึ้นมันแปลว่าถ้าบางคนนะบางคู่บางคนคนเก่าของใครคนใดคนหนึ่งกลับมานะฮะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันดูเลื่อนลอยนะกลายไปเป็นตัวเลือกนะแล้วก็ทำให้คิดเยอะนะสุดท้ายแล้วยังไม่เลือกสุดท้ายแล้วก็ไม่ตัดสินใจเขาเองก็ ติดเตร่ไปเรื่อยนะคะไพ่บอกว่า The Fool เจ้าชู้ที่สุด อิสระที่สุดนะคะหรือเป็นอะไรที่แบบ เออเที่ยวเก่งนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเขาชอบอิสระฉะนั้นไพ่บอกว่า เหมือนเขากำลังริเริ่มหรือทำอะไรใหม่ๆเพื่อให้ตัวเองอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ติดกับปัญหาเดิมๆหรือความสัมพันธ์ที่มันแบบมีปัญหาค่ะฉะนั้นทิ้งปัญหาไว้ทุกอย่างไว้เบื้องหลังส่วนตัวคุณก็รับไปสินะไม่รู้จะทำยังไงฟุ้งนะคิดเยอะคิดมากด้วยในช่วงเวลาอย่างนี้นะอืมเนาะคือปัญหาของความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนเก่ากลับมานะแล้วก็ทำให้ปัญหาความสัมพันธ์มันเป็นการไปเป็นตัวเลือกหรือว่าเขาไม่เลือกแล้วคุณก็ฟุ้งคิดมากคิดมา อีกแนวหนึ่งก็อย่างที่บอกค่ะ คิดเขาเปลี่ยนไปนะด้วยปัญหาของอะไรก็ช่างเขาเริ่มทำอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่หรือไม่เหมือนคนเดิมอะค่ะกลายไปเที่ยวไปอะไรทำอะไรเหมือนห่างหายไปมันก็เลยทำให้คุณอะ เออสับสนนะคะนั่งคิดไปถึงอดีตว่าเขาเคยดีแบบนั้นทำไมเขาไม่เป็นแบบเดิมนะก็คือฟุ้งไปหมดเลยนะ อ่ะมาดูกันค่ะขอพลังงานนะช่วงวันที่สิบหกถึงสามสิบนะคะสิบหกถึงสามสิบเมษายนนะคะให้พวกคุณหน่อยค่ะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนขอพลังงานของคุณห้าใบนะคะและเขาห้าใบค่ะ ขอพลังงานของคุณห้าใบและเขาห้าใบตัวคุณ The Chariot มีชาวราศีกรกฎมาเกี่ยวข้องได้นะคะคนที่ทำงานด้านการเดินทางไปโน่นมานี่บ่อยๆเนี่ยขับรถหรือว่าเออเป็นขับเครื่องบินอะไรเงี้ยค่ะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเนาะแล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้เป็น ทหารได้ Strength นะคะ Strength นะไพ่ของชาวราศีสิงห์มาเกี่ยวข้องได้นะไพ่ของความต่างเนาะต่างชาติต่างแดนนิสัยใจคอที่แตกต่างกันนะเออ อายุนะคะระยะทางนะอาจจะห่างกันต่างกันเนาะ หกไม้เท้าค่ะ สอง เหรียญแล้วก็สามถ้วยนะ ขอดูเขาบ้างค่ะ สามเหรียญนะคะ The Devil ค่ะ Devil ก็ชาวราศีมังกรนะคะคนที่ทำงานสีเทาๆเนาะขายเหล้าขายบุหรี่นะคะทำงานผับทำงานกลางคืนอะไรที่มันเกี่ยวกับกิเลสต่างๆเนาะอ่ะแล้วก็เด็กถือถ้วยค่ะ อัศวินถือถ้วยโอ้คนนี้ค่อนข้างคุณอาจจะไปเจอกับคนเจ้าชู้มากๆนะคะอืมทั้งมีเอ่อ The The Fool เมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็อัศวินถ้วยเด็กถือถ้วยเนี่ยคือคนที่ ทำตามอารมณ์นะทำตามอาจจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีคำพูดดีหรือรูปหล่อหน้าตาอะไรก็ช่างนะคะสวยนะคือเป็นคนออกแนวเจ้าชู้นะคะออกแนวเจ้าชู้เลยถ้าไม่เจ้าชู้ก็คนเข้าหาเองอะนะคะเพราะว่าเขาบุคลิกดีนะแล้วก็ไพ่เจ็ดดาบ มาเริ่มจากคุณก่อนนะเดือนนี้คุณมีเกณฑ์การเดินทางอันนี้เป็นเรื่องราวโดยรวมอาจจะมีเรื่องเงินเรื่องงานอะไรมาด้วยเนาะทีเนี้ย เดือนนี้คุณได้ไพ่ The Chariot ความเข้มแข็งพยายามดึงกลับมานะฮะเออความมีใจฮึกเหิมนักรบนะเออพยายามดึงตัวเองกลับมาหรือมีเกณฑ์การเดินทางนะฮะมีเกณฑ์การเดินทางไปนู่นมานี่ด้วย The Chariot อย่างที่บอกค่ะเป็นไพ่ของการเดินทางเนาะนะเออเหมือนกับ ถ้ามองเป็นตัวตนก็อาจจะเข้มแข็งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เรื่องของการเดินทางก็อาจจะได้ด้วยนะไพ่บอกว่าแข็งแกร่งในด้านจิตใจหรือการกระทำเยอะเพราะว่าไพ่บอกว่าคุณในความคิดคุณอะ เหมือนคุณ คุณพยายามปรับตัวเองนะคะพยายามปรับตัวเองไพ่ของสเตนเกิดขึ้นปรับตัวเองด้วยความรู้สึกว่าความปัญหาของพวกคุณอะ มันคือความสัมพันธ์นี้มามาหายหายไปไปกลับกลับวนเวียนวนเวียนนะฮะคือคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณอะมันต้องแบบ กึ่งในในแนวประคับประคองหรือว่าควบคุมนะฮะในความรู้สึกนั้นคุณเดือนนี้คุณจะควบคุมความรู้สึกแล้วก็ปรับความรู้สึกของตัวเองค่อนข้างมากนะคะไพ่บอกว่าเพราะอะไรเพราะจิตใต้สำนึกบ่งบอกถึง ต้องการกลับ ต้องการให้พ้นผ่านกับเรื่องราวพวกนี้คุณก็เลยพยายามปรับตัวเองแล้วก็พยายามดึงตัวเองให้ให้ เอ่อเป็น The Chariot ก็คือนักวางแผนต้องต้องทำอะไรที่แบบเหมือนนักรบอะที่ฉันจะออกรบฉันต้องชนะไม่มีใครคิดว่าตัวเองออกรบแล้วต้องแพ้ถูกไหมคะก็คือชนะในรูปแบบไหนคือให้มันประสบความสำเร็จกับการที่จะทำหนึ่งนะคะเรื่องงานที่จะทำก็ต้องประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็ช่างเดือนนี้มันอยู่ในเรื่องของการปรับแล้วก็การแก้ไขเพื่อให้มันไปถึงจุดหมายนะจุดหมายในรูปแบบที่ หกไม้เท้าแปลว่าผ่านพ้นกับปัญหาผ่านพ้นกับเรื่องราวที่คุณกำลังเจออยู่นะคะนั่นแหละคือสิ่งที่คุณแบบ เออต้องการนะคะในเดือนนี้หรือนะคะคุณปรับเพื่อการกลับไปนะกลับนะไพ่หกไม้กลับไปสานสัมพันธ์เพราะอะไรอดีตที่ผ่านมา Infinity Infinity อยู่ตรงนี้นะคะทั้ง Strength ทั้งสองเหรียญนะ Infinity มันแปลว่าการวนเวียนนะคุณพยายามอดีตคุณพยายามประคับประคองการถือ ความรู้สึกไว้ให้ดีๆให้มั่นๆดึงไปดึงมานะมันความสัมพันธ์มันเออมัน มันไม่นิ่งนะไม่นิ่งคุณก็ปรับหรือความสัมพันธ์ที่อย่างที่บอกมันมีการกลับมาของคนเก่าๆของใครคนใดคนหนึ่งนะคะฉะนั้นให้บอกว่า เออ มันกลายเป็นถือสองมืออะค่ะ คุณอยู่ในภาวะของความสัมพันธ์ที่มันเป็นมันยังไม่ชัดเจนมันยังไม่ถูกเลือกสักทีนะคุณก็เลยเดือนนี้คุณก็เลยออกแนวว่า คุณจะแบบ ทำอะไรเป็น วางแผนแล้วก็ดึงความเป็นตัวเองกลับมาให้ได้มากที่สุดนะโอ้ชาวราศีพฤษภจริงๆคุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะชาวราศีพฤษภโดยพื้นดวงโดยโดยเอ่อ ราศีหรือลัคนาเกิดมันจะเป็นคนที่แบบอ่อนโยนเนาะเออเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครสักเท่าไหร่แต่ถ้าเดือนเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณจะพยายามเข้มแข็งแล้วก็วางแผนทำอะไรที่ให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จฉะนั้น เรื่องงานที่คุณกำลังรอหรือเรื่องอะไรที่คุณกำลังรอมันมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะเฉลิมฉลองแต่ ถ้าเรื่องของความสัมพันธ์ก็ต้องระมัดระวังอาจจะได้เจอกันบางคู่อาจจะได้เจอกันในทางที่แบบเออได้กินข้าวได้อะไรเงี้ยแต่ ถ้าเป็นเรื่องของคนที่มีรักซ้อนเนี่ยคุณก็ยังจะคือเหมือนคนที่วางแผนที่จะจัดการกับความสัมพันธ์ที่ มันเป็นสามสามคนนะคะเออเนาะนะก็มีโอกาสไพ่ก็ถือว่าดีนะถ้ามองในเรื่องของงานเรื่องของอะไรถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนแต่คุณเก่งขึ้นแก่งขึ้นเพื่อจะเออจัดการกับปัญหาเรื่องพวกนี้ค่ะเนาะอ่ะทีนี้มาดูเขาบ้างค่ะ ตัวเขาได้สามเหรียญ มีเกณฑ์การเซ็นสัญญาพูดคุยตกลงนะคะเรื่องของการเงินนะคะอาจจะไปทำสัญญาเรื่องการเงินหรือกำลังจะได้พูดได้คุยนะคะของคุณได้สามถ้วยเขาได้สามเหรียญแต่เป็นเป็นตัวตนนะเหมือนเขากำลังจัดการปัญหาบางอย่างของเขาอยู่เพื่อเพื่อเขาเรียกว่าอะไร เพื่อจัดการเพื่อให้มันผ่านพ้นบางคนได้เซ็นเอกสารเกี่ยวกับงานลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของความรักนะเขาก็อาจจะต้องได้พูดได้คุยหรือจัดการในเรื่องของการ ปัญหาของความสัมพันธ์สามเศร้าได้หรือว่าปัญหาของความสัมพันธ์ที่มันต้องมีคนกลางมาไกล่เกลี่ยให้นะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าเดือนนี้ต้นครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะเขามีเกณฑ์การพูดคุยหรือ ตกลงสัญญาความคิดของเขานะคะ ความคิดของเขาเป็นไพ่ Devil Devil แปลว่ากิเลสนะคะเออพันธนาการเขาคุณกับเขาอ่ะคุณอ่ะพยายามปรับและมองมองในรูปแบบที่อยากให้มันไปกันได้ในความสัมพันธ์ไปกันได้เอ่ออาจจะมีการดึงรั้งไปมามาหายหายบ้างแต่คุณคิดดีพยายามคิดดีพยายามจะเอ่อ ให้อยู่ในความสัมพันธ์ไปได้แต่เขากลับรู้สึกว่าถูกควบคุมนะถูกควบคุมเพราะไพ่ Devil นะคะไพ่ Devil เขารู้สึกว่าเขาเสีย ความสัมพันธ์ Strength มันเหมือนเสียความเป็นตัวตนนะคะเสียความเป็นตัวตนฉะนั้นบางทีเขาก็ดีบางทีเขาก็หายไปแต่ก็ตัดคุณไม่ขาดพอไพ่ Devil มันเกิดขึ้นนะคะ Devil รักสามเศร้ากิเลสต่างๆหรือเรื่องสิบแปดบวกนะก็คือความรู้สึกของ ความก็อย่างบอกอะค่ะอย่างที่บอกคือกิเลสอะค่ะนะพอนึกถึงขึ้นมาก็เอ้ยตัดไปได้ถึงแม้ว่าแบบอยากจะตัดก็ตัดไม่ได้นะคะทั้งที่ความรู้สึกเขาอยากเริ่มอะไรใหม่ๆมีความรู้สึกใหม่ๆอยากได้อะไรที่มันตื่นเต้นนะฮะอาจจะนึกถึงเด็กอาจจะเป็นลูกเขาหรือว่ามีการมาของคนใหม่ๆที่เป็นเด็กก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้ามองจาก Devil อ่ะ ก็มีกิเลสแล้วก็ตัดคุณไม่ได้เหมือนกันเลือกไม่ได้ตัดไม่ได้นะฮะนะเพราะว่าไพ่บอกว่า สิ่งสิ่งสิ่งที่เขาเป็นถ้าเขาไม่ได้มีคนอื่นเขาก็ยังรักสนุกอยู่ค่ะเขารักสนุกยังอยากจะเล่นยังอยากจะเที่ยวยังอยากจะอะไรอยู่แต่ว่าถ้าถามว่าเอออยากยังบางคนบอกว่าอ่ะถ้าเขายังรักอิสระเขาจะมาคบเราทำไมก็ คุณไม่ได้จัดการอะไรไงคะก็คุณยังให้เขาคบอยู่นะถ้าพูดตามตรงก็คือถ้าเขาไม่ได้เลือกหรือตัดสินใจที่จะอยู่กับเราอ่ะคุณก็ควรเป็นคนเลือกนะคะควรเป็นคนเลือกที่จะหายไปจากชีวิตเขาแต่คุณก็ไม่ไปไงมันก็เหมือนกันนะคะเนาะฉะนั้นมันเป็นลักษณะของ มันเป็นลักษณะของอ่ะ เขา มามาหายหายแต่เขาก็ตัดคุณไม่ได้เขายังรักสนุกเขาก็แต่เมื่อไหร่ที่เขานึกถึงเขาก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไพ่ของคนเจ้าชู้อะค่ะอัศวินถ้วยเมื่อก่อนเขาเป็นไพ่อดีตขึ้นมาเป็นเดอะฟูอันนี้เป็นอัศวินถ้วยเขาหลั่นล้าเขาใช้ชีวิตอิสระของเขามานะคะจิตใต้สำนึกก็แปลว่าเขาก็ยังอยากทำอย่างนั้นอยู่อยากไปเริ่มใช้ชีวิตบางคนอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีแต่วันนี้เขาก็เปลี่ยนไปทำไมเออ ออกเที่ยวออกไปนู่นมานี่กลับบ้านมืดค่ำอะไรเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้หรือว่าคุยกันมาตั้งนานทำไมช่วงนี้เขาแบบ เออมีเวลาให้น้อยลงเพราะว่าจิตใต้สำนึกเขาบอกว่าเขาอยากดึงความสุขหรือเออกลับไปเป็น ใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่หรืออีกอย่างหนึ่งนะอันนี้คือแนวแบบไอ้นี่ไปเลยก็คือฉีกกฎไปเลยก็คือเขาอาจจะไปคุยกับคนที่เป็นเด็กเป็นคนอายุน้อยแล้วมาทำให้ชีวิตเขามีชีวิตชีวาขึ้นนะคะไพ่บอกว่าแนวโน้มของเขานะคะแนวโน้มของเขาเดือนนี้เอ่อครึ่งเดือนหลังนี้เขาจะ ต้องเซ็นสัญญาหรือพูดคุยกับปัญหาเก่าๆค่ะภาระเก่าหนี้เก่าหรืออะไรที่เขาสร้างมาในอดีตมันจะมาส่งผลตอนนี้ที่ต้องเขาต้องมาเคลียร์ต้องมาทำสัญญาหรือพูดคุยกัน ให้ชัดเจนนะคะคนคนนี้คือสร้างอะไรไว้เยอะบางคนทำบัตรเครดิตใช้บัตรเครดิตไว้เยอะหรือภาระเยอะหรือมีเรื่องที่ ปกปิดเป็นความลับนะคะเขาจะต้องมาจัดการในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้อาจจะต้องจัดการสิ่งที่เขาได้ทำไว้ต้องสะสางนะคะ นะทีนี้มาดูค่ะความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อเขาค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนค่ะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหรือเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะคุณจะรู้สึกยังไงในช่วงนั้นนะคะ อืมต่อเขาเลยนะเดี๋ยวดูหน่อยนะ อ่ะคิงถือดาบ The Emperor <laughs> นะ จริงๆนักรบเนาะคุณจะสะสางเรื่องนี้เหมือนกันนะคุณจะสะสางกับเขานี่แหละนะคะนักรบวางแผนแล้วนะสะสางเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนสะสางเรื่องปัญหาที่มันคาราคาสังเห็นสองใบนี้ไหมคะนะคะอ๋อนะคะ ต้องพูดค่ะนั่งยันเลยนะก็คือฉันจะต้องจัดการเรื่องนี้เพราะว่าคุณบอกว่าเหนื่อยมากทำยังไงก็ไม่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 สามารถเปลี่ยนใจคุณได้ทั้งทำให้เขาดีขึ้นได้นะคะก็คือความรู้สึกคือเขามีอีโก้มากๆเขายังคงทำแบบเดิมมันทำให้คุณรู้สึกว่าท้อแล้วอะทีเนี้ยวันเดือนเนี้ยคุณรู้สึกว่า ต้องต้องทำอะไรสักอย่างอะค่ะเนาะต้องทำอะไรสักอย่างกับกับกับสิ่งที่เขาเป็นอะหนึ่งนะหนึ่งเลยนะคุณอาจจะแบบรู้สึกว่าฉันก็เบื่อฉันก็อยากถอยเพราะฉันทำดีฉันใส่ใจหรืออะไรก็ช่างมันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลยนะคะ ระหว่างพวกคุณเนี่ยคุณก็รู้นะเขาก็มีอีโก้คุณก็มีอีโก้คุณก็เลยแบบ ต้องจัดการแล้วล่ะต้องเคลียร์ต้องต้องพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะอืม ในความรู้สึกของคุณนะแต่ว่าจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มาแล้วดูเขาบ้างค่ะความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณค่ะหรือความรู้สึก ต่อเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเขารู้สึกยังไงบ้าง The Hangman หนึ่งถ้วย เขามองว่า The Hangman อะยังไงก็ไม่หลุดยังไงก็ไม่หายจากไปทุกอย่างปล่อยมันเป็นไปอย่างนั้นนะคะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็กลับมาเริ่มกันใหม่มาพูดคุยกันใหม่เพราะมันเป็นแบบนี้มาเสมอเสมอเห็นไหมคะเนี่ยไม่หลุดไปไหนหรอกนะคะไม่หลุดไปไหนหรอกนะแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กลับมานะคะเดี๋ยวก็กลับมาอันนี้นะคะเพราะมันเป็นอย่างนี้มาเสมอเสมอค่ะฉะนั้นมันกลายเป็นว่า เออเขาด้อยค่าความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแล้วล่ะนะก็คือแบบเออไม่เป็นไรคุณโกรธทะเลาะกันไปเดี๋ยวคุณก็กลับมาหรือคุณบล็อกไปเดี๋ยวคุณก็ปลดบล็อกแล้วเดี๋ยวคุณก็กลับมาหรือว่าคุณเป็นแบบนั้นจริงๆกันเนาะมันก็อาจจะแบบ นะเออเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็เลิกเขาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องปล่อยให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบนี้นะทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะ อืมนะระหว่างพวกคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างวันที่สิบหกถึงสามสิบเมษายนค่ะดูเป็นแค่เรื่องราวโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครแล้วก็ไม่ต้องเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นเนาะตัดสินเรื่องของคุณก็คือดูดวงส่วนตัวเท่านั้นมาดูค่ะ ตัวคุณ Temperance ระหว่างพวกคุณสี่เหรียญ ตัวเขาเด็กถือดาบ หกไม้เท้านะคะ ได้พูดได้คุยกันค่ะในเดือนนี้นะจะจัดการปัญหาค่ะโอ้ยนะจะได้จัดการปัญหาค่ะคุณกับเขาจะได้ติดต่อกันนะคะในลักษณะที่ยังมีต่างคนต่างมีความเป็นส่วนตัวยังมีจุดที่อย่างคุณก็อยากให้เขาเปลี่ยนเขาเองก็ต้องเก็บจุดจุดบางจุดไว้เหมือนกันเขาเองก็ไม่ได้อ่อนโยนทั้งหมดระหว่างต่างคนต่างมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรดี ความต้องการของตัวเองนะว่าเออมันจะต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ก็คือเหมือนเหมือนมีความเห็นแก่ตัวอยู่ในในความรู้สึกแหละคุณก็อยากให้เขาเออทำตัวให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเขาก็อยากใช้ชีวิตของเขาเพราะอะไรเขาเป็นเด็กถือดาบอะอายุต่างกันก็ได้หรือเขายังแบบฉันฉันฉันก็เป็นแบบนี้นะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าพวกคุณเนี่ยจะได้กลับมาพูดมาคุยกันแต่ว่าถามว่าลงรอยได้ดีไหมอย่างที่เขาบอกว่าเขาว่าต้องเคลียร์ปัญหาที่เขาเคยสร้างมาหรือพูดคุยเนี่ยมันมีโอกาส Temperance มันก็คือการเชื่อมโยงการติดต่อนะปรับสมดุลอะไรกันนะฮะไพ่หกไม้เท้าก็การกลับมาฉะนั้นพวกคุณเนี่ยได้กลับมาพูดมาคุยกันเนี่ยครึ่งเดือนหลังอ่ะจะต้องแบบจัดการแล้วล่ะนะคะก็ เคลียร์ปัญหากันไปเลยแต่ไพ่ของคุณน่ะดีกว่าเขานะนะฮะดีกว่าเขาแต่เขาจิตใต้มันเป็นแค่จิตใต้สำนึกก็คือคาดหวังเขาคาดหวังว่าเขาจะควบคุมสถานการณ์ได้แต่ถ้าดูจากดูจากไพ่แล้วอะเมเจอร์เหมือนกันแต่อันนี้คือเรื่องราวที่มันจะเป็นแต่อันนี้มันแค่ความคิดแต่คนเราคิดหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะส่งผลต่อการกระทำฉะนั้นเขาอาจจะพยายามพูดโน้มน้าวหรืออะไรก็ดีแต่ว่าก็มีความเห็นแก่ตัวนะอยู่เพราะว่ามีสี่เหรียญแล้วก็เด็กถือดาบนั่นเองนะคะฉะนั้นคำพูดของเขาคุณฟังก็มันก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอืมเอ๊ะนะอืมใช่เหรออะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นอารมณ์ของเขาเนี่ยนะคะอืมเนาะทีนี้นะคะก็มาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณนะคะประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนขอเซียมซีอี้จริงก่อนนะคะขอเซียมซีอี้จริงนะ เซียมซีอี้จริงให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ไปที่ห้าสิบหกนะคะผิวน้ำที่ถูกลมพัดถ้าใช้ความพยายามจึงจะพ้นสภาพนี้นะคะอ่ะตรงกับที่แนวโน้มออกมาเลยเนาะก็คือพวกคุณต้องจัดการค่ะนะถ้าปล่อยให้ทุกอย่างมันมันเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณก็ต้องพูดคุยกันนะคะว่าเออเขายอมได้มากแค่ไหนหรือเขาจะเปลี่ยนได้มากแค่ไหนหรือเรื่องราวอะไรที่มันจะต้องพูดคุยมันก็ต้องทำให้มันแบบ เปลี่ยนแปลงอะค่ะเออเหมือนลมที่พัดผิวน้ำค่ะถ้าคุณไม่เอาอะไรมากั้นหรือเอาเอาเข้าไปเก็บเปลี่ยนที่มันมันก็จะยังถูกลมพัดอยู่นั่นแหละค่ะมันก็จะกระเพื่อมอยู่เสมอแต่ถ้าเรื่องก็เหมือนเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะปัญหานี้มันยังคงอยู่ถ้าคุณไม่ได้จัดการเนาะอ่ะมาดูซินะคะแล้วทาโร่อยากบอกอะไรกับคุณเทวดาประจำตัวคุณอยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรืออยากแนะนำอะไรกับคุณคะ ขอดูหน่อยค่ะไพ่อยากบอกอะไรขอดูหน่อย The Sun สามดาบ เก้าเหรียญ อ๋อ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเนาะ นะคะ มันเป็นลักษณะของการเริ่มชีวิตใหม่ถ้าจะ ให้ ปัญหามันจบนะคะคุณอยากมีความสุขนะคะอยากมีความสุขคุณต้อง โสด หรือ อันเนี้ยโสดหรือคนที่มีคู่ก็ได้แต่ว่า ไม่ได้สนได้แคร์กับความรู้สึกมากอาจจะอยู่ห่างกันอาจจะแบบ เออไม่ไม่จมปลักกับความรู้สึกมากฉะนั้นชีวิตจะดีถ้าคุณเอาความรักมาตรงกลาง มาอยู่ตรงกลาง นะมันก็จะทำให้ความสุขของคุณมันไม่ได้เต็มที่ค่ะแต่เมื่อไหร่ที่อ่ะ รักก็ปล่อยมันไปนะโอ้แล้วก็เริ่มชีวิตใหม่หรือหาความสุขการเริ่มมันเหมือนกับการที่คุณต้องเริ่มเริ่ม เริ่มทำอะไรใหม่ๆเพื่อแก้ปัญหาของสามดาบฉะนั้นการปัญหาของคุณคืออะไรความรักนะคะความรักเก้าเหรียญแปลว่าคนโสดไงฉะนั้นโสดไม่มีลูกติดมีคู่ได้คู่อยู่ไกลคู่ไม่มี power นั่นถึงจะ เอ่อเปลี่ยนแปลงคุณได้ถ้าวันนี้คุณเอ่อมัวแต่ว่าวิ่งตามความรักหรือว่าเศร้ากับความรักสิ่งดีๆมันยากที่จะเกิดขึ้นนี่สิ่งดีสองใบนี้นะชอบมากนะไพ่ใบนี้เป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงเก่งมากๆหาเงินเนี่ยหาเงินใช้เองไม่ได้สนโรคสนอะไรแต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็แค่ไม่แคร์ความรักสักเท่าไหร่นะนั่นก็คือก็จะเอาปัญหาออกไปได้นะโอเคค่ะชาวราศีพฤษภขอบคุณสำหรับการติดตามนะฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยเนาะแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะอยากเรียนอ่านไพ่แอดไลน์มาได้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ